วันนี้มาปั่น
ตัวที่ระยะประมาณ 2 กิโลเมตรนะครับแล้วก็กลับมาเข้าเส้นชัย
จักรยานที่จังหวัดนครปฐมนะครับ บนมอเตอร์เวย์
ชิมาโน่สีฟ้าขณะนี้6:08 น.อีก2 นาทีปล่อยตัวนะครับ2 นาทีเราจะปล่อยตัวชุดแรก ที่ระยะ2 เมตรนะครับคันสุดท้ายพอผ่านไปแล้วเว้นระยะให้ปลอดภัยค่อยตบซ้ายเข้ามานะครับ
ไปแล้วนะ ดูมือหน่อยแล้ว
และทีมที่ตามให้ตามที่ระยะ25 เมตรเท่านั้นนะครับ
ไปวอร์มขา
ไม่มีใกล้กว่านั้น30 วินาที
หาเพื่อนกัน ท้ายไปหน่อยแต่มาของเกียร์กอง ย้อนถ่ายรูปหน่อย ถ่ายวิดีโอ เอาวันนี้เจอเพื่อนแล้วเดี๋ยวจะขึ้นทางด่วนปล่อยตัว100 โลนะครับวันนี้ ย้อนแสง เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่จุดปล่อยตัวแล้วนะครับ บน เดี๋ยวพี่เป้กำลังมา เดี๋ยวเขารวมตัวอยู่เดี๋ยวมาแล้ว เดี๋ยวผมถ่ายแล้วถ่าย
เอาไม้ทอดไหม
เอาโยนข้ามไปเลย นี่เจอเพื่อนแล้วโอเคนะพี่เอกอยู่นั่นเดี๋ยวผมเอาไป โบกมือหน่อย สาครไบค์ทีมมาแล้ววันนี้มาปั่นที่นครปฐมนะครับ โอ้โหนี่
ขาประจำครับขาประจ
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปจุดปล่อยตัว100 โล100 โล
นี่
นู่นกล้องนู้นก็มี
กล้องเลย
โอ้เยอะมากนะครับตอนนี้สมาชิกที่จะมาปั่นเยอะมากเลย ตอนนี้เรากำลังจะไปที่จุดสตาร์ทจุดปล่อยตัวนะครับ รุ่นวันนี้ ทีมเรามารุ่น100 โลกันทุกคนเลยฮะนี่ตัวเก่งนะตัวเก่ง นี่ตัวเก่งอยู่นี่นะตัวเก่ง
เก่งว่าจะล่วงคนแรก แล้วนี่เราขาดใครครบแล้วเนี่ย
ครบแล้วครบแล้ว
สวัสดีพี่โดม
ไปพี่แป๊ะวันนี้เรากำลังขึ้นไปที่จุดสตาร์ท
ด้วย
ต่อท้ายแถวได้เลยจ้า
กลุ่มดีกว่านะครับ100 โลกลุ่ม 100 โลนะครับ นะฮะ รถตามที่4มี
ไปข้างหน้าแล้วอ่ะ ไปเลยไปเลย ไปเรื่อยๆของเราไปเกาะกลุ่มกันไปก่อน
เขาเริ่มปล่อยยังใช่ไหม
ยังไปตั้งแถวไป
ไอ้เจ้าเอกไปนู่นแล้วเจ้าเอก
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปขยับนะ
ไปขยับไปเลย ไปเลยไปเลยรถน้ำไปก่อน ตอนนี้สาครไว้เราจะไปจุดปล่อยตัวแล้วครับ เอ้าฟอสสวัสดีครับ
บริการให้ความช่วยในการตั้งพอสมควรนะฮะถ้าเสร็จภารกิจเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ย รถทัวร์เนี่ย
ขึ้นมาใหม่ด้านในเลยค่ะด้านในสุดทางเลยค่ะ เชิญด้านในค่ะพี่มาใหม่
ตอนนี้อยู่ที่จุดปล่อยตัวแล้วนะครับ ครับผม อ้าว เตรียมแล้วครับเตรียมแล้วสาครไบเตรียมแล้ว
เกลียแล้วก็ล้อวิฟนะคะ
ครับผม
แลคตาซอย
ต้องครับ
หลายแบรนด์เลยค่ะ
ขอบคุณท่านประธานขอ
สเปรย์
พักผ่อนก่อน
ฮัลโหลฮัลโหล
เอเชียไว้นะคะ
ตอนนี้เราอยู่กิโลเมตรที่ประมาณ27แล้วครับ ตอนนี้เราเข้าอยู่กลุ่มใหญ่อยู่นะครับ กิโล แบไปใกล้ๆเขา บริการน้ำดื่มนะครับ ข้างหน้ามีซาลาเปาด้วยขอบคุณครับ อ่ะพี่อ่ะ
ฝั่งนู้นก็ได้นะกูใต้ลม
ไปดิไปถ้าดื่มเสร็จแล้วก็ไปเลย ไปรอกันอยู่ตรงนู้นก็ได้ตรงนี้มันเดี๋ยวคนมาจอดอยู่ อ้าวพี่ออสนี่วันนี้มากันครบนะพี่แป๊ะนะ50 โลละ เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยตรงนี้จุดกลับตัวนะครับจุดกลับตัว50 กิโลเมตร นี่สาครไว้เรามากันครบทุกคน เมื่อกี้เรือรับน้ำแล้วนะครับ พี่นมสุดยอดสุดยอด จุดกลับตัวแล้วนี่พี่หนุ่มก็มาเยี่ยมเลย ตอนนี้เรามาครึ่งทางกันแล้วมากันครบทุกคนเลยครับสาครไบค์ทีม ตอนนี้จุดกลับรถที่50ไม่ครบเหรอ มีคนล่วงหน้าไปใช่ไหม มีคนไม่ครบนี่ยางรั่วพี่เอกยางรั่วไม่ครบนะครับ ฝั่งตรงข้ามเมื่อกี้เราจุดรับน้ำนะครับจุดรับน้ำอยู่ ตอนนี้เราออกตัวกันแล้วไป สู่จุดหมายปลายทาง
วันนี้ไม่
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ผ่านจุด50 กิโลเมตรมาแล้วครึ่งทาง แต่คอนไบทีมเราอยู่ครบทุกคน ไม่ครบขาดไปคนหนึ่งยางรั่วพี่เอก โอ้ ตอนนี้พักกินเติมน้ำจุดที่2นะครับนี่มีแตงโมบริการด้วย
มีแตงโมมีกะละแมนะคะ
โอ้มีแตงโมกะละแมด้วย
มีหน่วยพยาบาลเดี๋ยวหยิบ
พี่แตงโม
ให้ เพื่อนก็จะถ่ายรูปอยู่เพื่อนก็จะกิน
เอ้า แตงโมแตงโม
เพื่อนก็จะถ่ายรูป
ใครเอากะละแมบ้างล่ะ
ตอนนี้กิโลเมตรที่70แล้ว
เหลือ25 โลค่ะ
เอาเหลือ25 โล
เหลือ25 โล
จะมา
เหลือพี่นม
เหลือพี่นมคนหนึ่ง
หมดแล้วเหรอ แตงโมไอ้กะละแมไป ชุกหน่อยไหม
ได้ครับได้ครับ
บนโต๊ะเลยครับบนโต๊ะเลย
ขอบคุณครับ ชูมือหน่อยครับ75 กิโลแล้ว เหลือ25 โล ตอนนี้จอด กินแตงโมกับเติมน้ำกันอยู่ ระวังระวังระวัง เอาระวังระวังระวัง ไปเลยครับไปเลยครับไปเลยครับ
ไปปาดหน้าเขาขาไปเมื่อกี้
เออใช่ปวดฉี่เข้าห้องน้ำได้
โอ้ขี้แตกเลยครับผม
เนี่ย ขึ้นไปฉี่มาแล้ว
ลากขี้แตกขี้แตนเลยครับ
ไป เหลืออีก25 โล25 โล สู้ๆอีก25 โลถึงแน่นอน เราออกตัวจากจุดพักจุดที่2มาแล้วครับ เหลืออีก25 โลข้างหน้า ได้75 โลแล้ว ว่า สุดยอดทุกคนเลยเนี่ย ตอนนี้เรามาถึงเส้นชัยแล้วนะครับAV 34อ๋อเยี่ยมกันทุกคนเลย สุดยอดสุดยอดสุดยอด ถึงเส้นชัยแล้ว ยอดเลย ลากสุดติงสุดติง มารับสมาชิกเราด้วย นี่มาถึงก่อนเพื่อนเลยเนี่ยคนเนี้ย ยางแตก เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างแล้ว
ครับ
จุดรับผลการแข่งขันนะครับ
ยก จับมาสามใบยกตู่จับคนที่อยู่นะ คนที่ไม่อยู่ไม่ต้องเอาขึ้นมา1653 1653คุณคือผู้โชคดีครับ คุณสุทิศสุวรรณช่าง
ตอนนี้เรารอรับ
1653 คุณสุทิศสุวรรณช่าง
ผลการปั่นอยู่แล้วผลการแข่งขัน
ทีมด้านขวางนะครับทีมด้านขวางครับ
รับปิ๊บ
หมายเลข378 คุณสุวัฒน์
เป็นไง โอ้ยเดี๋ยวขอดูหน่อยดิ เอ้ยไม่ธรรมดาไม่ธรรมดานี่ช่างเป้ช่างเป้ ครับ
2146คุณวิบูลย์วิธีจงเจริญ
โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ทีม BBCC ครับ
ออกมาแล้วนะครับออกมาแล้ว ผลการแข่งขันนี่
2146คุณวิบูลย์วิธีจงเจริญ BB มีไหมครับมีไหมครับของเราเยอะนะครับเรายังมีรางวัลพิเศษคือนาฬิกา 1653 ครั้งที่ 2 1653 ครั้งที่3ยกเลิกนะครั้งที่ 2
เยี่ยมมากเยี่ยมทุกคนเลย เยี่ยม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  นี่
ตัวสปรินต์เลยหน้า
2146คุณวิบูลย์วิธีจงเจริญครั้งที่3นะ
สปรินต์แล้วลุง
โอ้
ครับ
นี่ดาวรุ่งดาวรุ่งของเรา ดาวรุ่งของเรา
253คุณลูกโลดทองอยู่ครับ
นี่ดูนะชูนะแข็งแรงได้อันดับที่
CMUACC ครับ 486คุณสมยศวงทองสาลี
11 11 11 นี่รุ่น56ถึง 59 เยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
CMUACC ครับ หมายเลข